ล่าสุดที่อุบลราชธานีครับมีการจัดกิจกรรมในเรื่องของการอบรม เพื่อที่จะรับมือข่าวสารในยุคดิจิทัลป้องกันภัยจากเฟกนิวส์ครับ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ร่วมกับมูลนิธิสื่อสร้างสุข สำนักงานสถิติจังหวัดอุบลราชธานี และสมาคมผู้สื่อข่าวครับ ร่วมกันจัดอบรม AI กับการรับมือข่าวสารในยุคดิจิทัล ภายใต้โครงการสื่อมวลชนอุบลราชธานีต้านการคอร์รัปชันและป้องกันภัยจากเฟกนิวส์หรือข่าวลวงนะครับ เสริมทักษะและความรู้ด้านปัญญาประดิษฐ์ สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการวิจัยแห่งชาติ ซึ่งโดยมีนายชัยวัฒน์บุญชวลิตครับ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 เป็นประธานเปิดการอบรม พร้อมด้วยนางสิดารัตน์ท่าราสมบัติ สถิติจังหวัด นายสกลหอมกลิ่น เลขานุการมูลนิธิสื่อสร้างสุข และกสื่อมวลชนร่วมกิจกรรมในเทือนี้ครับ โดยหัวข้อในการอบรมเทือนี้มีหยังแน่ ก็จะมีเรื่องของหูท่านในยุคดิจิทัลกับปัญหาข่าวลวง และมิจฉาชีพออนไลน์ AI กับการรับมือข่าวสารยุคดิจิทัลครับ การผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ในยุคปัจจุบันด้วยปัญญาประดิษฐ์ และการถอดบทเรียนจากมิจฉาชีพออนไลน์ ว่ามีหยังแน่มาในรูปแบบใดเขามาตั๋วจั่งใดกันแน่
ค่ะ
และที่สำคัญเขาจะสามารถที่จะเฮ็ดสื่อเพื่อที่จะให้คำแนะนำป้องกันที่จะเกิดขึ้น
อืม
รวมถึงแลกเปลี่ยนบทเรียน การรับมือข่าวลวง และก็ออกแบบทิศทางการรับมือข่าวลวงในพื้นที่ ไปฟังเสียงของท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ครับ ที่บอกว่าการจัดกิจกรรมนี้มีความสำคัญทั้งสื่อมวลชนรวมถึงพี่น้องประชาชนกันนำครับ
ตอนนี้ที่ประชุมก็ได้มีข้อสรุปว่าเดี๋ยวเราจะมีการ ประชุมร่วมกัน แล้วก็วางแผนที่จะมีการผลักดันเปิดศูนย์ที่จะต่อต้านข่าวลวงให้กับชุมชนในจังหวัดอุบลราชธานีอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อาจจะต้องไปคุยกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ที่จะได้เป็นแม่งานในการที่เราจะได้ขับเคลื่อนงานในการป้องกันพี่น้องประชาชนจากข่าวลือข่าวลวงนะครับ อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ก็คิดว่า ในสถานการณ์อย่างนี้นะครับ อยากให้พี่น้องประชาชนได้ใช้วิจารณญาณนะครับ อย่าโอนอย่าเชื่ออย่า ทำอะไรนี้มันอย่าไปเชื่อในเรื่องของ สื่อโซเชียลมากนักนะครับ มีโทรศัพท์มีอะไรเข้ามาหลอกว่าจะเป็นใครคนนู้นคนนี้ก็อย่าไปเชื่อนะครับ มีวิจารณญาณในการตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะดำเนินการอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะการโอนเงินต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ